Ride and watch hentai all the time with my soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้อยู่ผมใน Game Nani กันเหมือนเดิมนะครับนะ เออ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ไม่มีอะไรจะมากนะผมก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำหมัดมนุษย์เงือก วี สอง นั่นเองนะครับนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็เป็นคลิปไม่ดองหรอกผมก็ทำตัดๆแล้วก็ลงมาเลยนะผมก็ไอ้นี้เนี่ยผมที่จริงอะผมว่าผมจะเล่นแต่สมัคร Superhuman เนี่ยเพราะว่ามา Superhuman ผมเนี่ย mastery มันหกร้อยแล้วนะครับผมนะก็คิดว่าเล่นแต่ผมว่าเอ้ยก็หกร้อยแล้วเบื่อก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบเออหมัดแบบว่าก็เป็นหมัดเอ่ออันนี้นะผมเป็นหมัดเอ่อกังฟูว่าผมเป็น water กังฟูก็คือหมัดเอ่อจินเบะอะไรนะคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับผมนะก็เราจะก็จะมาทำ วี สอง วี หนึ่ง นะมาเดี๋ยวผมรีวิว วี หนึ่ง ก่อนก่อนนะผมนะ วี หนึ่ง ของมันก็คือเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับดูนะผม วี หนึ่ง นะฮะอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์รวมนะผมนะนี่ก็นี่แฟนผมก็ฟาร์มอยู่แล้วก็เออแล้วก็มีน้องๆครับผมนะมีชื่อใครบ้างก็ดูนะครับผมนะโอเคงั้นก็มา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยว ก็เนี้ยผม skill Z นะผมส่วน skill Z ก็มีแบบง่ายๆนะผมจะรีวิวแบบเร็วๆนะผมนะเพราะว่าผมต้องไปทำอะไรอื่นอีกนะครับผมนะ skill Z มาดูกัน skill แรกกับผม Z ปุ๊บ
That's quite big.
โอ้เป็นการผลักครับผมเป็นการผลักครับผมเป็นการผลักอากาศนะผมแล้วก็ skill สองก็คือ X นะผมปุ๊บการยิงนะผมการยิงเม็ดเม็ดอะไรคล้ายๆกับเอ่อผลไฟอ่ะทุกคนเรียกผลไฟอ่ะเออส่วน skill C นะผมเป็น skill นี้ผมดูปุ๊บแม้การการการแบบรวบเอ่อเอาเอาน้ำไว้ที่หมัดนะผมแล้วก็ต่อยไปหน้าๆคล้ายๆกับการหนีเหมือนกันนะผมนี่ครับดู skill หนึ่งนะเอาน้องก็เล่นอีกแหละดู skill หนึ่งของเขานะผมมาเดี๋ยวผมจะรีวิว skill หนึ่งด้วยครับผมปุ๊บเห็นไหมนี่ครับผมนะ skill หนึ่งของมันผมขอไม่บอก damage นะทุกคนเพราะผมยัง up ไปนู่นอยู่ปุ๊บ skill สองอ่ะแล้วก็ skill สามดูนะดูดูปุ๊บอย่างเงี้ยผมนะอ่าฮะจากนั้นนะผมเราก็จะไปทำ วี สอง กันเลยนะผมบ้างนะพี่จำไม่ได้แล้วว่ะ
มีสองมีแฟกเมนต์ห้าพันมีตังสองพัน
อุ้ยสี่ร้อยหนึ่งวันดีเลยไปไปแล้วครับผมมาแล้วก็ฟาร์ม mastery ครบสี่ร้อยแล้วนะครับต้องไปจมมา <laughs> ทำเสียงไม่เหมือนทำไมวะเนี่ยจากนั้นนะผมเราก็ไปคุยกับไอตัวหล่อที่คนนี้ใช่ปะโอเคเราคุยกับมันเลยนะผมมาโอเคอย่าเหยียบหัวมันดิโอเคคุยมันเลย hello blah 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 what is the โอ้โหนี่ครับผมดูเงินทั้งหมดนะผมใช้สองล้านห้าแสนบาทนะผมแล้วก็ใช้เงิน fragment ห้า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 ล้านห้าพันนะผมนะครับแล้วก็กด yes ไปเลยครับผมกดยืนรอบยืมริบเอาหายครับผมยังไงครับค้างไปแล้วโอ้ไม่แบบได้ยินทั้งเสียงทุกอย่างเฮ้ยผมค้างไปแล้วเนี่ยมันหาเอ่อตังยังไม่หายเงิน fragment ก็ไม่แต่หมัดหายหมัดหายไปเลยเฮ้ยแล้วหมัดมาแล้วเงินไม่หายอะไรเนี่ยเอ้า fragment ไม่หายวัดทุกคนมันบ้า
พี่ลองฆ่าตัวตาย
เฮ้ยแล้วข้อความมันก็บั๊กอยู่หน้านี้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไปช้ามันก็ความมันบั๊กอยู่นะพี่ก็เดินได้เฮ้ยเงินไม่หาย fragment ไม่หายทุกคนอะไรเนี่ย <laughs> วิธีทำหมัดฟรีอ่ะ <laughs> เฮ้ยเกินไปเปล่า ฮัลโหล ทุกคนอะไรเนี่ยฟรีนี่ไงเงินอยู่เหมือนสามล้านห้าเงิน fragment ก็หกหมื่น
ฆ่าตัวตายพี่ฆ่าตัวตาย
ก็ฆ่าตัวตายออกเกมแล้วมันจะมีอะไรฆ่าอีกถามจริง
ฆ่าพี่ก่อนแล้วกัน
<laughs> ฆ่ามันดิเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอฟาร์ม mastery ก่อนนะทุกคนโอเคขอฟาร์ม mastery ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมารีวิวต่อนะครับไป
ตามตามมาตีเราก็ได้
ทำงาน
โอเคเอาเลย
ทำงาน
อ้าว
ทำงาน เก็บเงิน
อ้าว
ทำงาน เก็บเงิน ใช้หนี้ได้
ได้หมัด วี สองยังไงเล่า
โอ้ย
พี่ผมรีวิวหมัดอยู่เงียบๆ <laughs> นะครับผมเราก็จะมารีวิวหมัด
แซดครับ
เอ่อเอ่อเอ่อหมัดอะไรวะหมัด Shark Man ใช่ไหมทุกคนเป็นหมัดเอ่อเอ่อ Water Kung Fu วี สอง นะครับ วันนี้ขอได้ยินเสียง จี เจ ด้วย จี เจ เขากำลัง smoke weed every day อยู่นะทุกคนขออภัยด้วยนะ ก็นั่นแหละเออก็ไม่ต้องซีเรียสมาก
เชี่ยเน็ตแม่ง โอ พี จนแม่งพี่พี่เงียบอะเงียบเป็นชั่วโมง
ไม่ได้ถามโอเคครับผมนะเราก็มาจะมารีวิวต่อก็คือถ้า Z Z
เหี้ย
Z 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 ครับผมนะขี้เกียจตัดต่อเว้ยก็นะผมนะถ้า
เซ็งชิ บ
Z ของเรานะผมไม่ไม่ต้องพูดมากไม่ทำเพลงนะทุกคนคลิปนี้สั้นๆนะเออก็ต่อจากวันนั้นเลยผมก็ไปฟาร์มมาแล้วนะครับผมนะโอเค Z ของมันนะผมไม่คล้ายๆอันเดิมเลยนะดู แต่มันจะคล้ายๆแบบเป็นการเฟียงหน้าเฟียงหน้าทุกคนแบบคล้ายๆท่าถลายเวียงด้านหน้าอย่างเงี้ยเหมือนกับใช้หมัดน้ำเพื่อยิงตัวเองเข้าไปดูนะ ปุ๊บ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 เห็นไหมมันคือการถลายขึ้นไปนะอย่างเงี้ยส่วนท่าที่สองนะผมท่า X นั่นเองนะผมมาเรามาดูท่า X ท่า X นี้ง่ายๆผมกดค้างได้นะกดค้างปุ๊บแล้วก็ปล่อย มันจะแค่เป็นการปล่อยขึ้นพลังขึ้นเตาหรือพลังขึ้นน้ำออกไปนะทุกคนนะทำ damage ก็ประมาณนั้นนั่นเองอันนี้ผมอัพหมัดตันนะทุกคนเป็นท่าที่ผมคิดว่าเป็นท่าที่โกงอยู่เหมือนกันนะเพราะผมว่าท่า C มันเอาไป combo ได้เหมือนกันท่า C ด้วยนะผมนะกด C ปุ๊บ มันจะยกมือขึ้นแล้วมุนๆใช่ไหมไม่ใช่ครับผมนะมันก็จะแบบนี้ปุ๊บ นี่ไงเป็นท่าที่เท่มากผมบอกแล้วเป็นคล้ายๆท่าของหนวดขาวท่าจับของหนวดขาวนะทุกคนถ้าใครเล่นหนวดขาวเอาเวกท่า Z ของมันนะจะรู้นะครับท่า โอเคเราก็จะมาเนี่ยผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดู combo ให้อ่ะเดี๋ยวไปก่อน combo ของผมเองนะทุกคนก็ combo ง่ายๆนะผมก็ตัวแรกเนี่ยกดตัว X ก่อนแล้วกันเหมือนเราดูดท่าไหนก็ได้ท่า C หรือท่า X ก็ได้ท่า X ปุ๊บเราก็ใช้กระบอง วี สองปุ๊บ แล้วก็ทุ่มแล้วก็หันหลังไปจับแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะทุกคนแต่มันตายแหละมันมันเลือดน้อยนะครับผมนะใครๆก็รู้กันโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่เอา combo ไปคิดเองก็คิดได้หมดอยากจะใส่ combo นู่น combo นี่ combo นั่นก็ได้เหมือนกันนะทุกคนนะ และสำหรับใครที่อยากรู้ว่า ไอ้ไอ้นี้มันทำอะไรได้เนี่ยไอ้พลังเอ่อเกาะได้ก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆผมด้วยนะผมรีวิวไว้แล้วนะทุกคนสำหรับใครอยากรู้ก็อย่าลืมไปดูด้วยได้อย่าลืมกดไลค์ครบ หนึ่งพัน subscribe กันด้วยนะผมก็โอเคครับผมนะก็ขอบคุณ fan art ขอบคุณทุกอย่างขอบคุณยอดไลค์ subscribe ขอบคุณยอด donate ทุกคนกันด้วยนะผมนะโอเคไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าจะรีวิวหรือว่าจะเล่นแบบไหนนะผมนะโอเค ไว้เจอกันนะผมนะ see you รักนะและ goodbye รักนะครับผม ยาฮู